สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้มาเฮ็ดข้าวหลามอีกเลยได้ค่ะนี่ ตัดบั้งก่อนค่ะ ตัดบั้งข้าวหลาม นี่ ตัดบั้งแล้วก็ไปให้เข้า มา โอ้ย
หยิบ เออ อย่างนั้น
เออ ไป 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 พนักงานตัดบั้ง มา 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 บัดนี้ อันนี้พนักงานกอก อันนี้ อ่ะ ข้าวไหม้ค่ะ
น้อยมาก มากวนมา
อันนี้พนักงานจักหน่อไม้
ข้าวไหม้
ก็มากวนมาลังเมื่อกี้
เทศกาลงานข้าวหลามมาแล้วค่ะ ใส่เผือก ใส่เผือกหอมๆ น้ำกะทิกอกทีหลังแม่นบ่
แม่น
ใส่กะทิทีหลัง ไปดูน้ำกะทิกัน นี่ค่ะ ถึกอยู่บ่ล่ะ <laughs> น้ำกะทิ หวานๆ มันๆ ค่ะ คุณผู้ชม
เมื่อแล้ว
อันนี้กอกแล้ว อันนี้ค่ะนี่
ป้าไม่ค่อยทุบหน่อไม้นะ
กอกแล้ว
ทุบหน่อไม้สิต้มไว้ก่อน เอาไปใต้ตู้เย็นไว้เด้อ บักลิ้นไม้ฮะ
เดี๋ยวท่านเข้ามาเลย
มาเบิ่งอันที่เผา เผาแล้วก็มีได้อค่ะนี่ เฮ้ย ยายคำคือบ่เห็นหุง คือมืดแท้ มันแจ้งนะ มันสว่าง มันอยู่กลางเดิ่นหั้นนะคะ มันบ่เห็น กำลังเดือดปุ๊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 ดเลยค่ะหั้นนะเนาะ แต่บ่ได้ใส่ในบักถั่วดำ ยายคำมันเป็นชอบมากคือถั่วดำ <laughs> ชอบมากคือถั่วดำเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ ถ่านไฟ เอาบักลิ้นไม้มาเผาไฟไว้โลด เผาตัว
คือนี่ละเบี้ยแล้วเหรอ
ไปใส่ตู้เย็นไว้กะแก่คือเก่า
โอ้ 12 3 บ่มีได้กิน
นี่ค่ะ คุณผู้ชม จักบั้งแล้วหัน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 บั้งค่ะ อยู่ในไฟหั้นนะ จักเพิ่นขายบั้งจักบาทบุนี่ บั้งละ 50 60 พุ้นละมั้งเนาะ ก็บ่แพงปานนั้น ก็มันก็บ่นั่นแหละเนาะ ค่าไอ้มะพร้าว ค่าน้ำตาลหั้นนะคะ เผือกอีกด้วยนะเนาะ บั้งข้าวหลาม บ่คือข้าวหลามในเมืองเด้ค่ะ บ่คือข้าวหลามมันอยู่ทางงานหั้นเนาะ ของเฮามีแต่ข้าวล้วนๆ นะ <laughs> กระบอกยาว กระบอกยาวมาก เลยศอก กระบอกข้าวหลามเนาะ อยู่ในเมืองเพิ่นสิเอาป้องไว้เครื่องกลางแม่นบ่คะ แล้วเพิ่นก็สิเอาไอ้ข้าวใส่กระป๋อกขึ้นมาทางเทิงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของเฮาเอาก้นเป็นนั่น นั่นเลยเด้ ก้นกระบอกไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่บ้านหั่นล่ะค่ะ นี่มาเฮ็ดข้าวหลาม คุณผู้ชมคะ มา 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 มาซื้อบั้งข้าวหลามนำยายคำเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดบั้งข้าวหลามขายเด้อค่ะนี่ มาเด้อ มาเด้อ มาซื้อบั้งข้าวหลาม เดี๋ยวยายคำสิเอาหนังเค็มมาจี่ แต่ยังบ่ได้ไปซื้อเด้อค่ะหนังเค็ม มาส่องเบิ่งทางนี้ก่อน อู้ ทำไมมันร้อนมาก อ่ะ มันบ่พอพริกแหละบ่ บั้งข้าวหลามไหม ฮะ พริกเนี่ยเป็นหยังล่ะ ไอตัวในๆ อยู่พุ้นไหม นั่นนะ ตัวเทิงกลางเห็นไหม ส่องๆ เบิ่งทางหั้นคือว่านะ โอ้ ควันมาทางนี้อีกต่างหากนะเนาะ มันฮ้อนเลย ฮ้อนคนนี่แล้ว พุ้นน่ะ ไหม้เลยหั้น ไหม้อ่อนนี่ไหม้เร็วเด้อค่ะ คุณผู้ชม ยายคำบ่กล้าไปใกล้ ยายคำเป็นฮ้อน <laughs> เห็นบ่ ไหม้แล้ว ไหม้อ่อนมันไหม้ไวค่ะ ไหม้อ่อน แล้วก็บัดทีนี้มันมีกะทิมีอันนั้นอยู่ข้างในหั้นนะคะ คุณผู้ชม เอาถุงมือสะดวกอยู่ แต่มันก็เข้าใกล้บ่ได้เนาะ ไฟมันแฮงเนาะ
ถุงมือผ้าอยู่
ถุงมือมันเข้าใกล้ไม่ได้นะ ไฟมันแรง ใส่เสื้อแขนยาวนี่แม่เฮ้ย
ยังบ่ได้เตรียมการเลย
เออ เอาเสื้อแขนยาวมานุ่งสะดวกเนาะ คุณผู้ชม ว้าย ยายคำขี้ฮ้อนได้ค่ะ บ่ไปใกล้ได้ ข้อยเป็นคนขี้ฮ้อน ข้อยย้านไฟนำ พุ้นน่ะ มันไหม้แล้วแม่นั่น เออ มันไหม้เร็วมาก กระบอกเขียวเด้ บ่หมุนวะ มันบ่ไปเลยนะ มันบ่หมุนเลยนะ ใส่อันนั้นสะดวก ผ้ามัดหัว ใส่เสื้อแขนยาว มัดหน้ามัดตา จั่งบ่ฮ้อน ฮ้อนไฟนี่แหละ เนาะ คุณผู้ชม ยายคำบ่สู้ดอกค่ะ <laughs> บ่สู้เรื่องแบบนี้
มีบักบวบอยู่เด้อ บ่ต้องไปซื้ออย่างนี้หรอ
มันยังบ่หมุนเลยนั่นกระบอกนั่น
ผักหวาน
บ่ ยับไปอีก เออ ยังบ่หมุนเลยนั่น เห็นบ่นะ ยังไม่หมุนเลยนั่น เอ้ยนะ น้ำกะทิเออ อ๋อ
เรียบร้อยน่ะ โอ้ย ตีนอ้วนปานตีนหมาแท้
เอ้า คุณน่ะ นักฟุตบอล
เอานี่
โอ้ย เนาะ คุณผู้ชม เพื่อสิได้กินเนาะค่ะเนาะ สิไปขายอัน 40 50 นี่ก็บ่คุ้มปานใดเนาะ เพราะว่ามันกระบอกยาว ข้าวเต็มหั้นนะคะ ข้าวเต็มๆ เลยนะคะนี่เนาะ ยังบ่สุกจักกระบอกค่ะ แต่ก็ใกล้ๆ แล้วแหละล่ะ เพราะว่าเบิ่งกระบอกเพิ่นก็เหี่ยมๆ แน่แล้ว ใกล้แน่แล้วเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชม มื้อนี้อาจจะไม่ยาว วิดีโอยายคำอาจจะไม่ยาวยายคำเข้าใกล้บ่ได้ค่ะ มันฮ้อนเนาะ โทรศัพท์สิฮ้อนนำ ยังหลายอยู่ ยังหลายอยู่ ไม้กะยาว ยังไม้ยาวอยู่พุ้นค่ะ แต่มันกะสิ ถ้าลำใหญ่มันกะใหญ่เนาะ ลำใหญ่มันกะกระบังใหญ่หั้นนะ นี่ โอ้ ลำมันใหญ่ กระบังมันกะสิใหญ่ ก็ยังสิได้อีกหลายกระบังอยู่นี่ค่ะนี่ นี่ นี่ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ ได้หลายบั้งอยู่ อันนี้มันใหญ่โพดค่ะนี่ นี่ มันใหญ่เกิน ใหญ่เลยมันสิบ่สุกนำ มันสิบ่สุก มันยาก นี่เลย รุ่นนี้เนาะ นี่นะ เออ เอาไปเตะ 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 ไม่ต้องมาหายาย เอาไปเตะเลย ค่ะ เดี๋ยวก็ได้ชิมเนาะ คุณผู้ชมเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมบั้งข้าวหลามนำยายคำนาโคกหนองจิกเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณที่กดติดตามให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ่เห็นหน้า บ่เห็นหน้าคนถ่ายเลยบ่ ไม่อยากเห็นหน้าคนถ่ายเลยบ่ คนถ่ายไม่น่าจะดูเท่าไหร่นะ นี่เนาะ ส่ำนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ พามาเบิ่งบั้งข้าวหลาม <laughs> สระหัวใหม่ด้วยนี่ หัวเปียกฮอดยอดอยู่นี่เนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องนาโคกหนองจิกนะคะ คุณผู้ชมคะ พาเบิ่งบั้งข้าวหลามค่ะ มื้อนี้เนาะ พาเฮ็ดบั้งข้าวหลามอีกแล้ว ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ได้กินข้าว ภูมิต้านทานมัน